ที่มีชื่อเสียงตามแวดวงต่างๆทางเศรษฐกิจนั่นก็ว่ากันไป
ครับ
แต่รัฐมนตรีอีกกลุ่มนึงเนี่ย ใจหายใจคว่ำนะครับ
ครับ
กระทรวงยุติธรรมอย่างเงี้ย ไม่ได้หมายความว่าท่านที่กำลังปรากฏชื่อท่านไม่มีความสามารถนะเราต้องเคารพท่าน
ครับ
แต่ว่าที่มาที่ไปในชีวิตราชการของท่านที่เติบโตมาในบุรีรัมย์มาตลอด เป็นผู้การจังหวัดบุรีรัมย์
ครับ
แล้วก็ก่อนท่านเป็นผู้การเนี่ยท่านก็อยู่ในจังหวัดนั่นแหละครับ
วนๆอยู่แถวนั้น
เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านสวฉัตรวัฒน์
ครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในแกนนำสวสีน้ำเงิน ที่กระทรวงยุติธรรมโดย ดี เอส ไอ กำลังตรวจสอบอุ้ยมันยุ่งอีนุงตุงนังกันไปหมดอะ
ครับจะได้คนนี้ตามโพ
ตามตามโผที่ออกมาเนี่ยนะครับ ถ้ามันเป็นแบบนี้ ถามว่าพี่น้องประชาชนมองอยู่เนี่ย ไว้วางใจไหมสบายใจไหม คือที่เห็นเนี่ยพรรคประชาชนท่านไม่พูดอะไรเลยนะครับ
ครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าท่านไว้วางใจหรือเปล่าไอ้แบบนี้
อาจจะรอรอว่าคนนี้แน่หรือเปล่า
ก็เห็นมีสมาชิกพรรคบางคนสส
ครับ
ออกมาโพสต์ข้อความนี่ครับบอกว่าเออมีว่าที่รัฐมนตรีคนหนึ่งต้องคดี
ครับ
ไม่ควรเข้ามาเป็นรัฐมนตรี ก็เห็นมีเสียงแบบนี้ออกมาอยู่บ้าง
ครับ
ซึ่งสีน้ำเงินก็ไม่ได้สนใจนะเขาก็ตั้งของเขาอะ
ครับ
แต่ว่ากรณีอย่างกระทรวงยุติธรรมหรือแม้กระทั่งกระทรวงมหาดไทยที่ท่านนายกอนุทินท่านจะควบเนี่ย
ครับ
ซึ่งมันเกี่ยวพันโดยตรงกับเรื่องเขากระโดงเนี่ยนะครับ เราก็ไม่เห็นนะ
ครับ
แล้วท่านนายกบอกว่า ท่านจะไม่ก้าวก่ายแทรกแซงจะไม่ใช้อำนาจโดยมิชอบอันนี้ก็ขอบคุณท่านนะ
ครับ
แต่ว่าเวลาท่านให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ทุกครั้งเนี่ยท่านยืนยันทุกครั้งนะครับว่าท่านไม่ได้ทำ การที่นายกย้ำแล้วย้ำอีกว่าไม่ได้ทำไม่ได้ทำในคดีที่หน่วยงานเขากำลังตรวจสอบกำลังดำเนินคดีกันอยู่เนี่ย คุณเก่งคิดว่ารัฐมนตรีที่ท่านนายกตั้งมาเนี่ย ตั้งมาแล้วจะจะรู้สึกไง เพราะมานั่งปั๊บเนี่ยหันไปมองคดีนี้ท่านนายกพูดเข้าหูอยู่ทุกวันอ่ะ
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
คุณเต้นก็เลยบอกว่ากดดันเป็นแรงกดดันที่ข้าราชการต้องรับ
ก็ไม่ทราบล่ะ
ครับ
แต่ผมว่ามันกดดันความรู้สึกประชาชนด้วย
ครับ
แล้วก็พรรคประชาชนไม่รู้รู้สึกกดดันหรือไม่ และไม่รู้เส้นไหน
ครับ
ถึงจะถึงเวลาที่พรรคประชาชนจะบอกว่าเฮ้ยไอ้แบบนี้ มันไม่น่าไว้วางใจนะ
ครับ
เพราะว่าสำหรับผมเนี่ยมันทำแม่งทำแม่งแล้วนะในการจัดครม.คราวนี้
ครับครับแล้วสีน้ำเงินขออภัยนะครับแล้วภูมิใจไทยเขาค่อยค่อยๆเปิดทีมเศรษฐกิจก่อนนะส่วนที่เราคุยกันเนี่ยอาจจะมัดรวมแล้วเปิดทีเดียวนี่ก็เป็นกลยุทธ์ของเขาเหมือนกัน
ก็ใช่เป็นเทคนิคทางการเมืองที่น่าสนใจ
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่า บรรดารายชื่อทั้งหลายที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางเศรษฐกิจนั่นนะครับ ด้วยความเคารพนะครับ ท่านจะมาทำอะไรกันในเวลาสี่เดือน ท่านจะมาวางรากฐานจะมารื้อโครงสร้างทางเศรษฐกิจกันแบบไหน ความสามารถของเหล่านั้นน่ะเอาล่ะผมก็มองเห็น
ครับ
แต่ว่าด้วยเวลาที่มีเนี่ยผมมองไม่เห็นว่ามันจะทำอะไร ขนาดนั้นได้
ครับ
อ่านอกจากว่าออกมาก็มีมาตรการทางเศรษฐกิจแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า
ครับ
บางเรื่องก็อาจจะไปต่อยอดจากรัฐบาลที่แล้วมาเพราะว่าเขาเดินมาเกือบจบแล้ว
ครับ
อย่างนี้เป็นต้น แต่ว่า อีกกลุ่มหนึ่ง ที่เป็นกลุ่มรัฐมนตรีจากฝ่ายการเมือง
ครับ
อันเนี้ย ผมว่าน่าคิดเหลือเกินว่าประชาชนคิดยังไงและไม่ใช่แค่ประชาชนนะพรรคประชาชนคิดยังไงก็น่าคิด
เอ๊ะคุณเต้นดูเหมือนจะรู้สึกแล้วมีข้อวิเคราะห์เยอะกับการที่พรรคประชาชนเนี่ยยกมือโหวตให้คุณอนุทินเป็นนายกคนที่สามสิบสองนะครับมองเรื่องนี้ยังไงเพราะว่าผมสัมภาษณ์หลายคนเนี่ยก็เป็นความเห็นที่แตกต่างหลากหลายมากเลยนะในเรื่องนี้คุณเต้นมองยังไง
ผมไม่มีปัญหานะเรื่องที่เขาจะไปยกมือกันเพราะคุณอนุทินเป็นนายกคราวนี้เป็นไปตามระบบรัฐสภา พูดกันแฟร์ๆดังนั้นท่านเป็นได้ แล้วพรรค ประชาชนมีสิทธิ์ที่จะยกมือสนับสนุนใครก็ได้ ตามวิถีนี้ อันนั้นจบ เพียงแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่เนี่ย มันมันเป็นเรื่องใหญ่ แล้วถามว่าทำไมผมถึงพูดถึงเรื่องเหล่านี้เยอะเพราะว่า มันส่งผลนะครับกับภาพรวมของการเมืองไทยและมันจะส่งผลกับอนาคตทางการเมืองไทยส่งผลกับพัฒนาการของระบอบประชาธิปไตยในประเทศไทยอย่างมีนัยยะสำคัญ
ครับ
นี่เป็นเรื่องไม่เคยเกิดตั้งแต่ปีสองสี่เจ็ดห้า แน่นอนการต่อสู้ระหว่างฝ่ายเสรีนิยมกับอนุรักษ์นิยมเนี่ยมันมากันตลอดนะครับนับตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองนั่น ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ ก็เป็นไปตามวิถีของมันแบบนี้
ครับ
มีการประสานประโยชน์ทางการเมืองประสานพลังกันอยู่บ้างระหว่างสองฝ่าย เช่น ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยนะครับ ท่านดร.ปรีดีก็ต้องประสานงานกับฝ่ายขวา เพื่อทำขบวนการเสรีไทยเอาบ้านเอาเมืองรอด ซึ่งผู้เฒ่าผู้แก่ที่เขาผ่านมาเขาก็ทำกันได้
ครับ
อย่างนี้นะฮะหรือว่าเมื่อฝ่ายของดร.ปรีดีมีอำนาจก็มีการนิรโทษกรรม ผู้ต้องหาคดีการเมืองของฝ่ายขวา อันนั้นก็เข้าใจได้ในบริบทเหล่านั้นแต่มันไม่เคยมีถึงขนาดที่ ฝ่ายซ้าย เอาคะแนนเสียงจากการเลือกตั้งของประชาชนในมือตัวเองเนี่ย
ครับ
ไปยกให้ฝ่ายขวาเป็นรัฐบาลเสียเฉยๆแล้วตัวเองไม่ร่วมเป็นรัฐบาลด้วยอีกต่างหาก
อันนี้คือแปลกมากในมุมของคุณเต้น
มันไม่ใช่แปลกมากมันไม่เคยเกิดขึ้น
ครับ
ในประวัติศาสตร์การเมืองไทยแล้วผมเองก็ติดตามประวัติศาสตร์การเมืองในเวทีนานาชาติ ผมยังไม่เคยอ่านเจอนะครับว่ามันมีไอ้แบบนี้ที่ไหนในเวทีโลก
มันจะเกิดอะไรขึ้นเขายกให้แล้วตอนนี้แหละได้คุณอนุทินเป็นนายกคนที่สามสิบสอง
มันก็ทำให้พลังของฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยพลิกฟื้นขึ้นยืนเหนือ หลังจากที่พ่ายแพ้อย่างชัดเจนไปแล้วหลังการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พรรคประชาชนขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งในนามพรรคก้าวไกลเวลานั้นเนี่ย ด้วยสโลแกนสำคัญมีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุงไอ้คำว่าลุงที่ว่านั่นนะเป็นสัญลักษณ์แทนพลังของฝ่ายอนุรักษ์นิยม
ครับ
พรรคเพื่อไทยเป็นอันดับสองเพราะถูกมองว่าคุณไม่ชัดเจนเรื่องนี้ ยอมรับครับนี่เป็นโจทย์ที่พรรคเพื่อไทยก็ต้องไปตกผลึกกัน
ครับ
แต่เมื่อฝ่ายอนุรักษ์นิยมพ่ายแพ้จากการเลือกตั้งของประชาชนชัดเจนขนาดนั้นแล้วคราวนี้กลับมาชนะใหญ่เลยฮะ แล้วชนะใหญ่โดยไม่ต้องลงสนามเลือกตั้ง ก็อยู่ๆก็โหวตกันให้
ครับ
คำถามต่อมาก็คือว่าอ้าวแล้วที่พรรคเพื่อไทยตั้งรัฐบาลข้ามขั้วไปจับกับภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐอะไรนี่ล่ะ
นี่นี่เตรียมอะไรนะรู้ว่าผมจะถาม
ไม่ใช่ใครต่อใครเขาก็ถามผมอย่างนี้
ในอธิบายยังไงอธิบายยังไง
ผมจะอธิบายว่าการจัดตั้งรัฐบาลคราวนั้นจะถูกมองว่าข้ามขั้วถูกต่อว่าอันนี้ยินดีรับฟัง แต่มันเกิดขึ้นจากความจริงก็คือพรรคเพื่อไทยยกมือโหวตให้แคนดิเดตนายกของพรรคก้าวไกลสองรอบ รอบแรกเนี่ยก็โหวตไปแล้วโดยที่พรรคก้าวไกลยืนยันว่ารวมเสียงสวได้ ดังนั้นถ้ารวมเสียงสวได้จริง คุณพิธาก็เป็นนายกรัฐมนตรี พอรอบสองนี่ชัดแล้วว่ายังไงก็เป็นต่อไม่ได้และพรรคก้าวไกลมีแคนดิเดตนายกเพียงคนเดียว
ครับ
ในสภาเขาล็อกเนี่ยเขาบอกให้เสนอโหวตได้คนละรอบ
เหมือนไม่ได้โหวตนะรอบที่สอง
ครับ
ครับ
เสร็จแล้วก็มาเป็น รัฐบาลโดยพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยจับมือกับพรรคก้าวไกลสวเขาไม่โหวตให้ ก็ไปจับมือกับบรรดาพรรคร่วมทั้งหลายที่อยู่เดิม แน่นอนนั่นคือการข้ามขั้วทางการเมืองที่เขาว่า แต่ เพื่อไทยเป็นรัฐบาลนะครับ
เขาไม่ได้ยกอำนาจให้ทั้งหมด
คนของเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
แล้วที่เดินเนี่ยนโยบายเรือธงของพรรคเพื่อไทยก็ถูกเอามาขับเคลื่อน เอาละมันจะถูกขัดขวางไม่สำเร็จบ้างเช่นดิจิตอลวอลเล็ตหรืออะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
แต่ว่ามันคือรูปฟอร์มของรัฐบาลเพื่อไทยนะ ทีนี้มันต้องแชร์อำนาจกับพลังของอนุรักษ์นิยมหรือไม่ ก็ต้องแชร์เพราะกติกามันเขียนไว้แบบนี้ กติการัฐธรรมนูญหกสิบที่ให้สวโหวตนายกได้ห้าปีแรก
ครับ
เขียนโดยต้องการสกัดเพื่อไทยโดยตรง ไม่สามารถให้ตั้งรัฐบาลได้
ครับ
เอาต่อมามีพรรคอนาคตใหม่ก้าวไกลแรงขึ้นมา ก็เลยเจอกับการสกัดกั้นโดยกติกานี้ไปเสียด้วยเพราะถือว่าเป็นพรรคฝ่ายเสรีนิยมที่ยืนข้างๆกัน
ครับ
นะครับแต่ว่า มันก็ไปดึงอำนาจมาได้ ส่วนหนึ่ง
คุณเต้นกำลังจะบอกว่าที่เพื่อไทยต้องจับตอนนั้นน่ะกติกามันเป็นแบบนี้มันเบี้ยวๆแบบนี้ก็ต้องเดินไปจำใจ
ก็
จำนวน
มันมีอย่างที่เห็นเนี่ยครับ
ครับ
ถ้าไม่จับกันวันนั้นน่ะพลเอกประยุทธ์ก็เป็นนายกสิบเดือนแล้วถ้าพลเอกประยุทธ์เป็นนายกสิบเดือนเนี่ย
ครับ
เขาไม่ซอยเท้ารอ จนจะส่งมอบเก้าอี้นายกให้อีกฝ่ายหนึ่งอย่างแน่นอน
ครับ
เขาก็คงมีเกมอะไรของเขา นะครับดังนั้นกลับมามองที่ตรงนี้สิ่งที่กำลังเป็นเนี่ย มันคือการ ยกทั้งหมดเนี่ยให้ฝ่ายอนุรักษ์นิยม
ครับ
ซึ่งหามุมหามุมเงยยังไม่เจอนะครับก่อนหน้านี้
กำลังเทียบกันเพื่อไทยเนี่ยไม่ได้ยกให้ทั้งหมดเพื่อไทยมีมีนายกเป็นของตัวเองด้วยควบคุมอยู่แต่พรรคสีส้มพรรคประชาชนเนี่ยดันดันยกให้ทั้งหมดกำลังจะบอกแบบนั้น
การที่เพื่อไทยเป็นนายกเอง
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ไปยกอำนาจบริหารให้อยู่ในมืออนุรักษ์นิยมเนี่ย
ครับ
ผมว่าดีไม่ดีจะเป็นเหตุหนึ่งที่ถูกล้มมาสองรอบด้วยซ้ำเพราะว่าเพื่อไทยเดินมาเนี่ย
ครับ
ก็ง้างกับเขามาเรื่อยนะครับง้างพลเอกประวิตร
ครับ
ออกพ้นรัฐบาลไปแล้วคนหนึ่งเดินมาก็ง้างพรรคภูมิใจไทยออกไปอีกพรรคภูมิใจไทยไปเป็นฝ่ายค้านนะครับ
ครับ
และพรรคเพื่อไทยแม้ว่ารัฐบาลเสียงมันจะปริ่มน้ำแต่ก็คิดว่าจะประคับประคองไปได้เพราะว่าไม่นึกว่ามันจะเกิดดีลแบบนี้ที่ยกมือ
ครับ
ให้กันไปเสียเฉย
ๆอ่านหน่อยอ่านอ่านพรรคประชาชนเขาหน่อยว่าว่าคืออะไรเบื้องลึกเบื้องหลังให้วิเคราะห์หน่อยว่าทำไมเขาเลือกแบบนี้เขาบอกว่าเพื่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อการยุบสภาสี่เดือนถ้าไม่ทำตามพร้อมคว่ำคุณอนุทิน
คือแชร์กันด้วยเหตุด้วยผลนะครับผมไม่ได้พูดด้วยอารมณ์ตกค้างหรือโกรธแค้นผมยืนยันแต่ผมว่าคำอธิบายว่าตัดสินใจอย่างนี้แล้วจะได้แก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันแผ่วเบามากเนื่องจากว่าสี่เดือนนี้มันไม่ได้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่มาวางไว้ให้บนโต๊ะไม่ใช่มันจะได้แค่ประชามติ
ครับ
แล้วกระบวนการหลังการประชามติเนี่ยไม่รู้จะมีอะไรสกัดขัดขวางอยู่ข้างหน้าอีก
ครับ
ที่จะทำให้เกิดรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้เพราะอย่าลืมนะครับถ้าเกิดคุณอนุทินเดินตามธงเป๊ะเนี่ยก็ยุบสภาสี่เดือนทำประชามติแต่สวยังอยู่นะครับท่านรัฐมนตรียุติธรรมท่านอาจจะให้ความอบอุ่นกับคดีว่าสวได้หรือเปล่าผมไม่ทราบ
ครับ
แต่สวนี้ชุดนี้ยังอยู่แน่ๆยังไม่ไปไหนการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
มันต้องใช้เสียงสวด้วยนะครับและคนที่มาทำหน้าที่รองนายกฝ่ายกฎหมายคือดร.บวรศักดิ์
ครับ
ความเห็นหรือท่าทีทางการเมืองของท่านในระยะหลังเนี่ยมันคนละอย่างกับรัฐบาลพรรคเพื่อไทยนะครับดังนั้นเราดูองค์ประกอบมันไม่มีหลักประกันอะไรเลย
ครับ
ว่าการตัดสินใจเช่นนี้จะนำไปสู่รัฐธรรมนูญที่คาดหวังได้ถ้าถามว่าเอ้าแล้วถ้าอย่างนั้นจะให้ทำยังไง
ครับ
ผมว่าที่จริงเนี่ยตอนพรรคเพื่อไทยบอกว่าจะยุบทันทีนะนะมันเรียกร้องแบบนี้ได้โดยซ้ำ
ครับ
ไหนๆจะทำ เอ็ม โอ เอ เนี่ยนะครับก็ทำ เอ็ม โอ เอ กันเสียว่าคุณเลือกกันเข้ามาแล้วเนี่ยคุณจะมีนโยบายสำคัญคือผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนโดยสสรจากการเลือกตั้งผมว่า ผมว่ามันก็ทำได้นะโดยไม่ต้องตีเช็คเปล่าไปสี่เดือนแบบนี้ให้ฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยนะครับแล้ว เอาเข้าจริงเนี่ยเงื่อนไขเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย มันไม่มีใครพูดกันชัดเลยนะว่า จุดยืนหรือท่าทีของภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนมันไม่ได้ตรงกันสักอย่างนะครับ ภูมิใจไทยนี่เขาอยู่แผนกไม่แก้
ครับ
พรรคประชาชนเนี่ยเขาบอกยังไงก็ต้องแก้
ที่ผ่านมา
ใช่ครับ
ครับ
และสมมุติภูมิใจไทย บอกว่าอ้าวแก้ก็แก้ แก้แบบไหนอีก
ครับ
เพราะว่าพรรคประชาชนก็บอกว่าต้องแก้ทั้งฉบับ พรรคภูมิใจไทยเขาเอาไหมล่ะอย่างนี้ ผมจึงมีความรู้สึกว่า สิ่งที่อธิบาย ว่าจบดีลนี้กันด้วยการแก้รัฐธรรมนูญหรือยุบสภาในสี่เดือนเนี่ย ผมว่าน่าจะมีเรื่องอื่นอีกที่เราไม่รู้
เขาไม่ได้บอกแบบนั้นเหรอครับ
ใช่ครับ นี่ไม่ได้กล่าวหานะครับแต่ว่าถ้าให้ผมชั่งน้ำหนัก เหตุผลเท่านั้นกับสิ่งที่ตัดสินใจให้มันเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
ผมว่า ผมว่าไม่พอเพราะว่า อันเนี้ยมัน มันเปลี่ยนภูมิทัศน์ทางการเมืองไปเลย
ครับ
มันทำให้ ฝ่ายอนุรักษ์นิยมขึ้นมาถืออำนาจรัฐทั้งทั้งที่พ่ายแพ้อย่างหมดรูปไปแล้วจากการเลือกตั้ง
อ้าวคุณเต้นกำลังจะบอกว่าสีส้มกับสีน้ำเงินคือพรรคภูมิใจไทยดิวอย่างอื่นอีกนอกจากห้าข้อที่เขาประกาศแบบนั้นเหรอ
ท่านผู้ชมคิดแล้วรู้สึกเหมือนผมไหมล่ะ เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าไอ้เงื่อนไขเท่านี้ มันไม่พอ
ครับ
คือถ้ามันได้รัฐธรรมนูญมาวางเลยนะ สี่เดือนนะเอารัฐธรรมนูญหน่อยหกศูนย์ไปเลยอันใหม่มาเลยเนี่ย เออผมว่า อย่างเงี้ย
ครับ
น่าสน แต่ถ้าได้แค่ประชามติ
ครับ
แล้วมันจะแลกกับความสุ่มเสี่ยงทั้งหลายในทางการเมืองที่มันกำลังเป็นไม่ใช่เป็นแต่ครับ พรรคสีส้มนะมันเป็นกับสังคมไทยเลยนะครับ ดีลนี้พอมันเกิดเนี่ย
ครับ
คนที่ได้เสร็จแล้วคือสีน้ำเงินนะนี่เขาได้เสร็จแล้วเขาได้อำนาจรัฐเขาได้นายกเขาได้ตั้งรัฐบาลในสนามเลือกตั้งเขาได้รักษาการสวก็หายใจหายคอคล่องขึ้นหน่อย
ครับ
ในระหว่างนี้ก็มีโอกาสก็ตั้งองค์กรอิสระ ต่อไปเรื่อยๆ
ครับ
เวลาไหลมานี่เพราะว่าอาจารย์ธงทองก็นับว่ากว่าจะมีรัฐบาลใหม่ต่อให้เขายุบยุบสภาสี่เดือนก็เก้าเดือน
ครับ
นะ
การไปอีก
อ่าเก้าเดือนเนี้ย มีองค์กรอิสระอะไรมาให้ตั้งก็ตั้งกันไป
ครับ
แล้ว ฝ่ายการเมืองก็ระวังกันไม่ทันด้วยเพราะว่าถ้าเขายุบจริงก็ต้องลงแข่งกันในสนามเลือกตั้ง
ครับ
ไอ้จะออกเสียงห้ามปรามสวอย่าทำอย่าทำไม่เหมาะสมก็ไม่ถนัดนัก
ครับ
ก็ขนาดสวกลุ่มสีขาวเขาทักท้วงอยู่ทุกที ก็โหวตกันไปไม่รู้แล้วกี่รายต่อกี่รายนี่สีน้ำเงินน่ะได้เสร็จ
ได้ได้ได้ทั้งหมดทุกอำนาจ
ใช่ครับ
สภาล่างสภาสูงตั้งองค์กรอิสระ
นิ่งกริบ
ครับ
หวานเจี๊ยบ แต่ ที่เสี่ยงคือสังคมไทย ที่เสี่ยงคือประชาชน
ครับครับคุณเต้นดูรู้สึกว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นที่พรรคประชาชนโหวตให้คุณอนุทินนะเท่าที่ผมสัมผัสนะดูมีความเสียหายเยอะนะ
ใช่ครับ มันมันเสียหายในทาง มันเสียหายในทางโครงสร้างทางการเมืองเลยครับ
ไม่ใช่ว่าเขาไม่มาเลือกแดงใช่ไหม
ไม่ไม่ จริงๆอะ ผมเป็นฝ่ายค้านเป็นอะไรผมไม่ได้สนอะเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่า ถึงที่สุดมันก็ต้องเดินกลับไปหาประชาชนแพ้บ้างชนะชนะบ้างก็อย่างนี้แหละครับนักการเมือง แต่ว่ามันไม่ใช่อยู่ดีๆให้ทางโน้นเขาชนะเฉยๆและที่ผมบอกว่าน้ำเงินได้เสร็จแล้วสังคมไทยเสี่ยงก็คืออะไรครับ ก็คือสังคมไทยต้องนั่งมาลุ้นนะ ว่าเฮ้ยเขาจะทำตามสัญญาไหมวะ คดีหัวสวจะรอดไหม เขากระโดงจะเป็นยังไง แล้วครม.ที่จะตั้งเนี่ย หน้าตาหล่อๆสวยๆที่มีสี่ห้าชื่อนี่ก็ดูดี แต่ที่เหลือนี่ใจคนตุ้มๆต่อมๆนะครับ ว่าจะสุดเบอร์ไหนวะ แล้วสมมุติ ถ้าเขาไม่ทำตามสัญญา มันจะเกิดอะไรขึ้น จะไปโหวตไม่ไว้วางใจ ซึ่งเพื่อไทยเขาพร้อมนะ แต่เขาบอกว่าเขายื่นเองก็ได้ไม่ต้องรอพรรคประชาชนส่งสัญญาณ แล้วถ้าเกิดหงายไพ่ขึ้นมาเนี่ย ปรากฏว่า พรรคภูมิใจไทยเขาหว่านเสน่ห์ จนสสไปรวมกัน
ครับ
ซะเป็นเสียงเยอะเสียแล้วเนี่ย มันก็จะไม่ยุ่งไปอีกแบบ
ภาพที่มันจะเกิดขึ้นเอาใกล้ๆก่อนถ้าสมมติพรรคเพื่อไทยเขาขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ต้องดูพรรคประชาชนจะร่วมด้วยหรือเปล่าถูกไหม
นี่ก็เป็นความเสี่ยงที่คนไทยต้องแบกอยู่อีก เพราะว่าพรรคประชาชนท่านบอกว่าท่านท่านจะดูเองนี่
ครับ
ว่าเมื่อไหร่ท่านจึงจะยื่นอภิปราย แต่ถ้าพรรคเพื่อไทยเขาดูแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้ไม่เอาแล้ว
ครับเห็นชื่อออกมาไม่เอาแล้ว
อย่างนี้สมมุติเนี่ยนะฮะ แล้วเขายื่นไปก่อน เอาสีส้มจะทำยังไง ไม่โหวตให้ ตอนที่เขาอภิปรายหัวสวตอนที่เขาอภิปรายเขากระโดงอย่างนี้นะครับ ก็ไม่รู้ประชาชนจะมองแบบไหนอีก
ครับ
ดังนั้นทุกอย่างในเวทีการเมืองเสี่ยงหมดยกเว้นสีน้ำเงิน เข้าเส้นชัยไปแล้ว
ผมถามตรงๆถ้าคนดูสำนักข่าวเดดูมาถึงตรงนี้นะก็จะก็อยากอยากรู้ต่อนะว่าเอ้ยถ้าไม่ใช่ดีลแค่ห้าข้อที่เขาประกาศในมุมมองคนที่อยู่ในทางการเมืองเป็นนักวิเคราะห์ด้วยนะตอนนี้นะเอาเขาดีลอะไรอีกผมถามตรงในมุมมองของคุณเต้น
ผมก็ตอบตรงๆว่าคิดอะไรอยู่บ้างแต่อย่าพูดออกมาเลยเดี๋ยวมันจะเป็นการกล่าวหากันหนักข้อไป
ครับ
ผมเคารพในการตัดสินใจของพรรคการเมืองเพราะอย่างไรก็ตามเขาก็มาจากการตัดสินใจเลือกของประชาชนเขามีสิทธิ์โดยชอบที่จะเสนอเงื่อนไขและตัดสินใจแบบนี้ เพียงแต่ว่าสิ่งที่มันผิดธรรมชาติเช่นนี้เนี่ย มันอธิบายโดยเพียงข้อเสนอนั้นเนี่ย ผมบอกว่าผมฟังยาก แต่ว่าเรื่องแบบนี้เนี่ย เวลามันจะเป็นตัวอธิบายมันไม่เคยมีความลับอะไรมันดำมืดนักหนาหรอกในเวทีการเมืองไทย เราดูเหตุการณ์ย้อนๆหลัง เรื่องที่เราพูดอย่างเรื่องอาจารย์ปรีดีเรื่องอะไรต่ออะไรผมยังไม่เกิดคุณเก่งยังไม่เกิดเรายังรู้ว่ามาพูดเลยเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้วันหนึ่งก็จะไม่ใช่ความลับ
ครับหลังจากนี้เราจะเห็นอะไรต่อไปในทางการเมืองสี่เดือนก่อนสี่เดือนเสร็จแล้วถ้าเลือกตั้งกันเนี่ยจะเห็นอะไรครับ
ก็จะเห็นการแข่งขันในสนามที่เข้มข้นจะเป็นการเมืองสามก๊กอย่างที่ผมพูดมาตลอดอย่างชัดเจน และหลังการเลือกตั้ง มันก็จะมีการตั้งรัฐบาลโดยสองในสามก๊กนี้อยู่ดี เพราะมันมีอยู่เท่านี้คณิตศาสตร์มันเป็นแบบนี้กติกามันเป็นแบบนี้ แต่ก็น่าสนใจว่าก๊กไหนจะจับกับก๊กไหน
เอาแดงกลับไปจับกับน้ำเงินได้ไหม
ขอให้ประชาชนเขาตัดสินใจเลือกมาก่อนเถอะครับเพราะว่าถ้าสีน้ำเงินเข้าแหกโค้ง ใช้เวลาสี่เดือนนี้ แล้วมันเกิดปัญหาเกิดความเสียหายเนี่ย ในทางการเมืองสีส้มต้องรับผิดชอบด้วยนะครับ
โอ้สีส้มบอกไม่โหวตให้คุณอนุทินอย่างเดียวได้ไหมถ้าเขาพูดแบบนี้
ก็ให้เขาพูดกับประชาชนนะผมว่าไม่ว่าไม่ว่าอะไรเขาทั้งนั้นเขาพูดก็พูดได้ประชาชนได้ฟังแล้วประชาชนจะรู้สึกยังไงก็ก็ตรงนั้นแหละครับ
ครับ
ทีนี้ถ้ามันเป็นแบบนั้นเนี่ยนะครับ พรรคสีแดงอาจจะเป็นพรรคที่คนหันกลับมามองมากขึ้นมากขึ้น แล้วก็อาจจะเป็นพรรคที่ ขึ้นไปยืน แถวหน้าสุดของสามก๊กนี้อีกครั้งก็ได้
อ๋อมีโอกาสอยู่เหรอ เพราะเพราะบางคนวิเคราะห์ว่าโอ้โหสีส้มน่าจะที่หนึ่งน้ำเงินที่สองแดงที่สามตอนนี้นะ
เอาแล้วถ้าสีน้ำเงินทำแหกโค้งสมมุตินะ ยุ่งนะครับ
ครับ
ในทางกลับกันถ้าสีน้ำเงินทำเป็นบวกนะ
ครับ
สมมุติว่าผู้เชี่ยวชาญทางเศรษฐกิจทั้งหลายหรือว่ารัฐมนตรีฝ่ายการเมืองที่เขาตั้งมาเนี่ยโอ้ทุกคนเต็มฟอร์ม คะแนนเข้าตากรรมการ แต้มก็ได้สีน้ำเงินเป็นหลักนะครับ
ไม่ได้มาส้มเลย
ก็คงปรับปลายส้มก็ต้องไปอ้างเอา ว่านี่แหละที่เขาทำดีได้ขนาดนี้
พอผมโหวต
อ่าเพราะผมตั้งมา
ครับ
ก็เท่านั้นนะครับแต่แต้มเนี่ยน้ำเงินเอาไปนะ ทีนี้น้ำเงินมีโอกาสทำแต้มได้แต้มขนาดนี้เพราะอะไรเพราะส้มโหวตให้ ก็เป็นการ พลิกฟื้นขึ้นยืนเหนือ ของพลังอนุรักษ์นิยมเฉยๆอย่างนั้นนะครับ
ครับคุณผู้ชมการเมืองมันมันดูงงมากนะตอนนี้นะมันคือมัน หลายคนเนี่ยผมคุยกับอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์ถ้าจำกันได้อาจารย์ธิดาใช้ว่าผิดธรรมชาติมากแล้วหลังจากนี้ก็จะเห็นอะไรที่มันผิดล่องผิดลอยกันไปหมดนะผมถามคุณเต้นต่ออ่ะสีแดงจับกับสีส้มได้ไหม รอบหน้า
ก็รอฟังเสียงประชาชนดีกว่าแต่ผมว่ามาถึงตรงนี้ ใครจับกับใครมันเกิดขึ้นได้หมดแล้ว
มันเท่าๆกันแล้วนะ
อ้าวก็มันเป็นมวยเวทน้ำหนักเดียวกันแล้วนี่
จากตอนได้หมดจากตอนแรกมีบางคนมองว่าส้มเนี่ยโอ้โหมันดูเขาเรียกว่าอะไรเป็นพรรคการเมืองอุดมการณ์อยู่เหนือพรรคการเมืองอื่นบางคนมองแบบนั้นนะครับคุณผู้ชมแต่ตอนนี้ผมใช้ว่าเท่าๆกันหมดแหละ
ผมคิดว่าเดินไปเรื่อยๆเนี่ยเครื่องหมายคำถาม ต่อต่อคำว่า พรรคในเชิงอุดมคติอุดมการณ์อะไรเนี่ยนะเครื่องหมายคำถามมันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจากสถานการณ์ที่มันเป็น
ครับ
ก็คุณสังเกตดูสิเดี๋ยวนี้ มีคนตั้งคำถาม มากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
เช่นสวนันทนาแกนั่งเห็นเขากำลังจะตั้งรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ย
ครับ
แกก็ตั้งคำถาม ไอลอ
ครับ
เขาติดตามเรื่องพวกนี้มาตลอดเขาก็ตั้งคำถาม อย่างนี้นะครับ
ครับ
แต่ก็ไม่มีคำตอบจาก พรรคประชาชนซึ่งเป็นเสียงหลักในการโหวตให้ ผมเห็นข่าววันก่อนเนี่ย หัวหน้าเท้งก็ตอบทำนองว่า ไปทำอะไรก็ไม่ได้เพราะว่าเขามีสิทธิ์ขาดอำนาจเต็มในการจัดตัวรัฐมนตรี
ครับ
ก็เป็นความจริงในทางปฏิบัติแต่ว่าผลในทางการเมือง
ครับ
ผมว่าน่าห่วงใย แล้วพูดแบบนี้เนี่ย
ครับ
ไม่กังวลเรื่องทัวร์นะครับเพราะว่าผมไม่ได้มาหาเรื่องหาราวหรือท้าทายใคร
ครับ
แต่ผมมาวิเคราะห์ ให้มันปรากฏไว้ ว่ารัฐบาลที่กำลังตั้งขึ้นนี้
ครับ
ผมว่ายิ่งเดินไปเดินไปเนี่ย มัน มันไม่เป็นคุณ
ครับ
กับพัฒนาการของวิถีประชาธิปไตย